ฮัลโหล สวัสดีครับผมก็ ผมไม่ได้อัดคลิปวิดีโอนานก็ไม่รู้ว่าใครยังรอผมอยู่หรือเปล่าหรือว่า ไม่ไม่ได้ติดตามแล้วหรือผ่านมาเจอครับ ก็ที่ยังไม่ลงคลิปนะครับ ก็ตอนนี้ผมย้ายที่อยู่แล้วก็ รอติดเน็ตใหม่ แล้วก็แบบช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างครับ ก็มีธุระบ้างอะไรบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะสำคัญที่ว่าเรื่องเน็ตครับ เดี๋ยวผมก็มา test speed ให้ดูนะ ว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิป ครับผมเดี๋ยวผม test ให้ดูครับ ผมก็ใช้เป็น Wi-Fi นะครับดู เนี่ย Wi-Fi ที่ผมใช้ ผมอยู่อพาร์ตเมนต์เนี่ย อยู่หอฮะ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เน็ตผม อาจจะแย่ที่สุดที่ที่ที่ทุกท่านเคยเจอแล้วก็ได้ <laughs> ผมถึงไม่ได้ลงคลิปนะครับ เดี๋ยว ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้ลงคลิปให้ทุกคนดูแล้ว ไงก็ยังฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ โอ้ย test ไม่ขึ้นเลย กำ อ่ะขึ้นแล้วครับ เนี่ยครับ ดาวน์โหลดหนึ่งเมก จุดศูนย์เก้าครับ เรามาดูอัพโหลดกันบ้างครับ เนี่ยครับผมอัพโหลด เนี่ยครับ เน็ตผม มันได้แค่นี้ <laughs> ยังไงก็ รอกันนิดนึงนะครับผม รอกันนิดนึงนะ เดี๋ยวผมก็จะพยายาม อัพให้แบบถ้าผมทำได้เมื่อไหร่ผมจะทำรัวๆเลย สัญญาครับ เราจะทำให้เรื่อยๆนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ